ยินดีต้อนรับสู่ เค เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส ที่ที่การออกแบบมาบรรจบกับสมรรถนะ ความหรูหราไม่ใช่แค่ฟีเจอร์แต่คือไลฟ์สไตล์และทุกเสียงเครื่องยนต์คือเรื่องราว วันนี้เราขอพาทุกคนไปรู้จักกับ SUV ขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยบุคลิก จัดหนักทั้งในเมืองและเส้นทางสุดโหด นี่คือ All New สองพันยี่สิบหก Jeep Renegade Renegade แม้จะมีขนาดเล็กแต่ชื่อเสียงไม่เล็กตามมันแน่นอน ครั้งนี้มาในลุคใหม่ชัดกว่าเดิม เร้าแรงกว่าเดิมพร้อมเทคโนโลยีขั้นสูงที่แรงทะลุประหลอด ดีไซน์ยังคงเอกลักษณ์ Jeep เจ็ด ช่องแต่ครั้งนี้ตอนกลางจะมีไฟเลดสวยงามในตอนกลางคืนไฟหน้าบางเฉียบเป็นเลดแมทริกและฝากระโปรงก็ออกแบบให้ดูเฉียบขาดขึ้น ด้านข้างจะเห็นเส้นสายบาดตามีเสากลางสีดำทำให้หลังคาดูลอยได้ชุดล้ออัลลอย สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วมาแบบถนัดทางลุยกันชนหลังมีปลอกกันกระแทกและประตูท้ายเปิดไฟฟ้า ช่วยชีวิตในชีวิตประจำวันจริงๆ ขุมพลังใหม่มีทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดช่วยเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรกำลังประมาณ สองร้อย แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบเลือกโหมดเพิ่มความสนุก หากอยากแรงเพิ่มมีรุ่น Plug-in Hybrid สี่ เอ็กซ์ ที่ผสมมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยพละกำลังราว สองร้อยสี่สิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร วิ่งไฟฟ้าได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับชีวิตแบบทันสมัยแต่รักการผจญภัย ภายในได้รับการปรับใหม่หมดจุดแรกที่เห็นคือหน้าจอผู้ขับขี่ดิจิทัล สิบจุดสองห้า นิ้วพร้อมจอสัมผัส Uconnect หก ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบสั่งการด้วยเสียง Navigation พร้อมอัปเดตผ่านอากาศ แต่ปุ่มฟิสิกส์ยังอยู่ให้ใช้งานสะดวก เช่นปรับอุณหภูมิหมุนเสียงและอื่นๆ ช่วยเพิ่มความเป็นมิตรไม่ต้องกดไอคอนให้วุ่น คอนโซลกลางใส่ที่ชาร์จไร้สาย ยู เอส บี-C พื้นที่วางของเรียบง่ายแต่ใช้ได้จริง เบาะหน้าเลือกได้ทั้งผ้าและหนัง มีรุ่นปรับอุณหภูมินวดหลังส่วนเบาะหลังพื้นที่ขามากกว่ารุ่นก่อน รองรับครอบครัวในบางรุ่นเลือกเบาะแบบ Captain's Chair หรือพับเบาะแถว สาม ได้เพิ่มพื้นที่จัดของสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย ลิตร ระบบช่วงล่างปรับใหม่ขับนิ่มเสียงตกท้องถนนเงียบแต่พอเจอสภาพออฟโรดก็ปรับโหมดได้ มีระบบ Select Terrain เปลี่ยนได้ ห้า โหมดได้แก่ Auto Snow Sand Mud และ Rock ด้านความปลอดภัยมี Adaptive Cruise Control Lane Centering Blind Spot Rear Cross Traffic Alert Emergency Braking กล้อง สามร้อยหกสิบ และระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมต้องโทรศัพท์ สมรรถนะยังคงความเป็น Jeep ดี เอ็น เอ ครบฟันแรงมีความฉลาดและภาพลักษณ์ที่เตะตาเหมาะทั้งกลุ่มคนเมืองครอบครัวหรือสายลุย จะเลือกเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดหรือปลั๊กอินไฮบริดก็ดูตามสไตล์ของคุณ สรุป สองพันยี่สิบหก Jeep Renegade ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่มันคือการยกระดับบุคลิกให้ฉลาดขึ้นแข็งแรงขึ้นเท่ขึ้นและล้ำไปอีกขั้น คุณคิดเห็นยังไงกับ Renegade คันนี้ อยากได้รุ่น Plug-in Hybrid หรือรุ่นปกติกันแน่ บอกเราได้ในคอมเมนต์แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เค เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ที่นี่คือ เค เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส เราไม่ใช่แค่โชว์รถเรายังใช้ชีวิตกับมันต่อและนำเรื่องราวดีๆมาเล่าเสมอวันนี้ Renegade คือเรื่องราวของอิสระความออกแบบและการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมและขอให้ทุกคนขับอย่างมีสไตล์ใช้ชีวิตอย่างมั่นใจแล้วพบกันใหม่กับ เค เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส